ตื่นขึ้นมา แกะขี้ตาล้างหน้าแปรงฟันเธอก็ลอยเข้ามา ไม่พูดจาทำหน้ามึนๆพบเธอเมื่อวานซื้อผัดไทยไกลวินมอไซค์เธอมากับใครต้องผิดหวังอีกแล้วหรือเราเจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบรักข้างเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆไม่อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวัง ยอมรับความจริงทั้งที่เจ็บจุงเบย
เฮ้ยมันเจ็บจุงเบย เฮ้ยมันเจ็บจุงเบย ช่างยีหนอ เฮ้ยมันเจ็บจุงเบย
ทนไปทุกสาร ทำยังไงให้เขาเลิกกันแต่คงไม่มีวัน ไม่มีทางเธอหันมาแลก็หน้าตาฉันห่วยแถมไม่รวยดวงสวยทั้งปี ศัลยกรรมนายดีที่ยังฮีหรือว่าเกาหลีเจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบรักข้างเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆไม่อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวังยอมรับความจริงทั้งที่เจ็บจุงเบย ที่เจ็บจุงเบย
เฮ้ยมันเจ็บจุงเบย ยีหนอ เฮ้ยมันเจ็บจุงเบย ยีหนอ
แบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบรักข้างเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆไม่อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวัง ยอมรับความจริงทั้ ที่เจ็บจุง
เจอ แบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบรักข้างเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆไม่อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวัง ยอมรับความจริงทั้งที่เจ็บจุงเบย
มันเจ็บจุงเบยเฮ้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 ยมันเจ็บจุงเบย เฮ้ยมันเจ็บจุงเบยเฮ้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 ยมันเจ็บจุงเบย เฮ้ยมันเจ็บจุงเบย
มันเจ็บจุงเบย
เฮ้ยมันเจ็บจุงเบย
มันเจ็บจุงเบย
หลายมอเตอร์เดี๋ยวรู้ครับเดี๋ยวรู้ โอ้โห
เจอ
ไปแล้วนะฮะมีโดดครับมีโดด
แบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบรักข้างเดียวเหมือนเคยก็
ในด้วย
เลยต้อง
ในนะฮะ
เจ็บซ้ำๆไม่
ไม่ยอมเลยนะครับเรามาดูนะ
อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวัง
โซนิกกับเวฟนะฮะ รถบ้านเหมือนกันตัวหนึ่งคลองสูบนะครับ
ยอมรับความจริงทั้ง
อีกตัวหนึ่งก็จะว่าสูบก็ไม่ใช่นะครับแต่หลังมันโชคเกี่ยวไปแล้ว
ที่ เจ็บ จุ งเบ
หน้านี่ก็จะน่าจะไม่สูบนะฮะ
ย
เฮ้ยมันเจ็บจุงเบยเฮ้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 ยมันเจ็บจุงเบย
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
เฮ้ยมันเจ็บจุงเบยเฮ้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 ยมันเจ็บจุงเบย เฮ้ยมันเจ็บจุงเบย
มันเจ็บจุงเบย
สูสีครับคู่นี้
เฮ้ยมันเจ็บจุงเบย
มันเจ็บจุงเบ
เราจะไปวัดกันตรงไหนดีเพราะคู่นี้ฝีมือ
ย
มีสะดุดมีสะดุดโอ้โห คนเชียร์มันมาก โอ้โห ไม่ยอมนะฮะไม่ยอม มี มาคันนึงนะฮะเป็นรถเอนดูโรสายพันธุ์แท้ๆนะครับ แต่มาดูกัน434นะเป็นเอนดูโร อ้าว ตามด้วย WR นะฮะ มีเบอร์6นะครับ CRFX อาวี VIP มีชิงครับ VIP จริงๆเลย นี่เป็นสูตรนะครับตามด้วยดีฟานอีกคันหนึ่งนะฮะ6นะฮะเบอร์6โอ้มีระเบิดด้วยมีระเบิดด้วยข้างหลัง261มีระเบิดโชว์นะฮะ13 13มีล้มครับ เป็นเรื่องแล้วนะครับมีล้มโชว์นะฮะตอนนี้เราจะเห็นรถในสนามมีเยอะ เรามาดูรถในสนามกันครับมีรถเยอะแล้วนะครับในสนามรถ เรามาดูนะเรามาดูโมโตคอร์สนะฮะบางทีเอ็นดูโรเอาล้มไม่ล้มล้มครับช่วยหน่อยเร็วช่วยหน่อยเร็ว เคยขี่มันมากโดนไปขี่บ้างแล้วนะฮะ โอ้เหนื่อยกันเป็นแถวนะฮะ ไปแล้วนะฮะไปได้ไหมได้ครับได้ ตุปัดตุเป๋ไปฮะรถใหญ่นะครับ เอาละครับไอ้135ไล่ทันแล้วนะครับ135เอาที่เก่าเหมือนกันนะ เรามาดูที่ยางครับเขาขึ้นแกผ่าไปเลยนะ ยกข้ามแล้วกัน เดี๋ยวนะแข่งเราตุ้มตามตุ้มจุ้ยเลยนะครับคนนี้ รถแรงครับรถแรง มีไปดับอยู่กลางสนามแล้วนะครับ135มีดับครับ เบอร์6เรามาดูเบอร์6กับเบอร์7นะครับ เบอร์6เอาไปเดี๋ยวได้ไม่ได้เบอร์7ก็แซงไม่ได้นะฮะนาทีเดียวมีทันนะครับ น็อกจะน็อกก็น็อกไม่ได้นะฮะแซงก็แซงไม่ได้ พยายามจะแซงนะครับเบอร์7เอาละครับศึกสายเลือดเอาเลี้ยวครับเลี้ยว เรามาดูเบอร์12นะครับโซนิก13ก็โซนิกเหมือนกันจะเปลี่ยนคนขี่นะฮะ เรามาดูที่ยางนะครับไปพ้นไหมพ้นแล้วนะครับพ้นแล้ว จะ135นี่ตามมาหน้าดูเลยนะฮะ
โทรมาเร็ว
กระเด้งกระดอนไปแล้วครับเบอร์307นะฮะ เดี๋ยวพ้นไหมพ้นพ้นครับพ้น พวกชี้ให้ไปตรงกลางนะ หมาบอกไม่ต้องชี้ ถึงขาจะสั้นไปสบายครับหมาบอกไม่ต้องชี้ โอ้โหมีช่องครับมันไปทางช่องเลย เบอร์6ไปเปิดช่องไว้ให้นะเบอร์6เปิดช่องไว้ทุกคันจะไปตามนั้นหมดแล้วนะครับ เรามาดูนะครับ เบอร์11จะไล่เบอร์9เป็นยังไงเบอร์ เจ้ามาร์คล้มมีเฮครับ สนุกสนานกันครับนักแข่งไม่สนุกด้วยนะคนดูเฮ พอนักแข่งล้มที่คนดูชอบใจ นักแข่งบอกว่าล้มบ้างดิ เรามาดูกันนะฮะมีไว้แค่อีกคันหนึ่งนะมาดูกัน ครับต่อไปนะครับซุปเปอร์คัพยางเดิมนะครับซุปเปอร์คัพยางเดิม เดี๋ยวมารอเลยนะ เดิมนะยางเดิมนะครับรถบ้านๆเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคราวนี้ได้ฮาแน่นะฮะเดิมๆนะได้ฮาแน่ครับ
ไอ้หนูโอ้โหน่ากิน โอ้ไอ้หนูไอ้นา
250นะฮะรถกิโล
หนูแม่ง เครียดยิบไป
นะครับไปแล้วโดดมาดูเบอร์8ครับเบอร์8 5เหมือนกันนะครับ เจ้าเอิร์ธนะครับเจ้าเอิร์ธ รถแข่งนะครับจากค่ายสจตูนนะฮะนายช่างใหญ่นะครับช่างใหญ่เป็นคนแต่งครับเป็นรถลงสีสจตูนขอบคุณนะครับ มาแล้วนะลงโค้งครับดูที่จะลงไหม ไปแล้วครับพอสุดท้าย ในสนามตอนนี้มีรถอยู่4คันนะครับ3 0 7นะ ครับใครที่จะมาสมัครรุ่นพิเศษได้เลยค่าสมัครไม่เสียนะครับ เงินรางวัลจะมีแค่ รุ่นละรางวัลเดียวนะฮะ ไปนะยังไป เบอร์4นำอยู่นะครับตามด้วยเบอร์4 94นะโอ้ย สนามลื่นๆด้วยหมวกแว่นไม่เอาแล้ว ครับ ใครช่วยเก็บให้ทีนะฮะ มาดูที่1กับที่2นะครับมันยอมกันไหมเอาหายไปไหนแล้วเฮ้ย1กับ2ยังนะครับยังไม่ยอม ธงยังไม่สบายนะครับธงตามมาครับ หายไปแล้วครับ อ๋อนอกรอบนะครับนอกรอบไปแล้วเอา เฮ้ย เอายังปั่นอยู่แล้วยังปั่นอยู่ เอาเอลแซงขึ้นได้ไหมเอาแซงขึ้นมาแล้วนะครับเอลแซงขึ้นมาแล้ว ยอมไหมไม่ยอมนะยังตามอยู่ เอา1 กับ 2นะครับ
หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด เมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด สาวๆสังเกตถามณเดชน์ใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปบางบอนเมื่อวานแว้นไปบางบอนสาวๆงามงอนบอกบอยปกรณ์ใช่ไหมเนี่ย ใส่ทองขับแว้นปากแดงดึงสกอยเฉียบขาดวายวายปาดเปรียวเฟี้ยวฟ้าวรถโดดคนดีพี่ไม่โชว์คราวทอบึมพี่ยาวก้อยเห็นกัดฟันบอกปาดลูกบอสขูดชามไล่เม็ดน็อตเหล็ โปเชตปั๊มลอยอิตาลีอยากนั่งฟีโนเคอาท่อตีโชคพี่ใหญ่ดียังไงดีโว้ย
ใหญ่จริงไหมคะพี่คะถึงเร็วจริงๆหรือเปล่า สะใจน้องจะอยู่ยาว เป็นสกอยสาวของพี่คนเดียว
ลองขึ้นรถพี่นิดซีนอนเปลี่ยนมาใหม่ ยืดชักปาดเร็วงามไส้ทำไมถึงใจเดี๋ยวพาเปลี่ยนแคม หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นรถตากแดดเมื่อวานแว้นรถตากแดดสาวๆมองแปลกเฮ้ยพี่แจ๊ดใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปคลองถม เมื่อวานแว้นไปคลองถมสาวๆยืนชมเฮ้ยตาดมใช่ไหมเนี่ยบ้าเหรอ ไอ้พวกเด็กแว้นฟังเพลงสแกนจิกเด็กสกอยชอบแข่งมอไซค์ตั้งแต่ปากซอยชาวบ้านร้องด่าหายใจไม่ทัน
โซนานเกินไปแล้วเด็กนัก